คนพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณฝ้ายพาเที่ยวพามาที่ บ้านผาฮี้ค่ะ คือหมู่บ้านชาวไทยภูเขาเผ่าอาข่านะคะ ที่ตั้งอยู่ในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะ ขึ้นชื่อเรื่องของทัศนียภาพที่สวยงาม โดยเฉพาะทะเลหมอกและเป็นแหล่งปลูกกาแฟอาราบิก้าคุณภาพเยี่ยมนะคะ สำหรับบางคนนะคะอาจจะแบบ จองที่พักบนนี้เลย แต่ว่าสำหรับฝ้ายนะคะฝ้ายคิดว่า เรามาแค่ลองจิบกาแฟก็พอแล้ว แล้วก็ชมวิวชมธรรมชาตินะคะ สำหรับการเดินทางก็ไม่ยากเลยนะคะ ปักหมุดว่า กาแฟผาฮี้ก็ได้ค่ะ ด้านขวาที่เห็นในคลิปนะคะ ก็จะเป็นที่จอดรถนะคะ ถ้าสังเกตดีๆทางเข้านะคะ ก็คือป้าย ผาฮี้ป้ายใหญ่ๆนั่นนะคะ ให้สังเกตไว้เลย แล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามาได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือรถก็400ก็สามารถขับขึ้นมาได้ทั้งหมดเลยค่ะ ขึ้นไม่ยากเลยค่ะ ทางค่อนข้างเรียบ ด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นร้านกาแฟร้านแรกที่เราเจอนะคะ ซึ่งเวลานั้นก็ประมาณเที่ยงๆนะคะ ก็แดดค่อนข้างร้อนค่ะ ฝั่งนี้ก็เลยมองว่า เดี๋ยวจะไป ดูอีกร้านหนึ่งก่อนนะคะ วิวก็ค่อนข้างสวยเหมือนกันค่ะ คนนั่งกันเต็มเลย แต่เราก็อยากจะดูอีกร้านหนึ่งด้วยเหมือนกัน ทีนี้ก็เลยเดินข้ามฝั่งไปค่ะ มันจะเขียนว่าเป็นโรงคั่วกาแฟ ฝ้ายก็คิดว่ากาแฟน่าจะดีที่สุดเพราะว่ามีโรงคั่วกาแฟด้วยนะคะ ร้านนี้ก็จะขายแบบเมล็ดกาแฟคั่วกลางคั่วเข้มอย่างเงี้ย มีให้เราเลือกหลายระดับนะคะ ด้านซ้ายมือก็คือจะเป็นวิว ตัวบ้านนี่คือตัวร้านนี่คือหันเข้าหาวิวเลยนะคะ ก็เลยมองว่าตรงนี้น่าจะเย็นกว่านะคะ ร้านเมื่อกี้ ตรงนี้เขาเปิดให้บริการเป็น ร้านอาหาร แล้วก็เท่าที่ทราบก็คือมีบริการเป็นห้องพักด้วยนะคะ สำหรับใครที่อยากมาพักข้างบนก็ จองล่วงหน้านะคะ เพราะว่า ส่วนใหญ่แล้ว มักจะเต็มนะคะ ช่วงเทศกาล ร้านกาแฟต้องเดินขึ้นไปที่ชั้น2นะคะ ก็นี่เลยวิวหลักล้านนะคะ กาแฟหลักร้อยค่ะ นี่เป็นเหตุผลที่ฝ้ายอยากจะมาดื่มกาแฟ ชมวิวตรงนี้นะคะ ข้างในก็จะมี โซนที่เป็นโซฟานั่งสบายๆ แล้วก็โซนที่ชมวิว แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าจะนั่งชมวิวกันซะมากกว่านะคะ เขาดีตรงที่เขามีแบบกาแฟให้เราเลือก ว่าเราจะเลือกเป็นอะไรนะคะ ส่วนใหญ่เมนูก็จะมีเค้กเล็กน้อย แล้วก็มีอาหารด้วย แล้วก็มีเมล็ดกาแฟระดับต่างๆ ให้เราเลือกดูค่ะ นี่ค่ะ
ดมที่ถุง
ชอบกลิ่นแบบไหนเราก็สามารถดมได้จากที่ถุงนะคะ ก็เลือกได้เลย ก่อนอื่นฝ้ายก็ไปนั่งชิมกาแฟของเขาก่อนค่ะ เมื่อได้กาแฟมาแล้วนะคะฝ้ายก็นั่งชมบรรยากาศนะคะ คือธรรมชาติและวิวทิวทัศน์ที่รายล้อมนะคะ มันทำให้เราปล่อยใจไปกับวิวที่สวยงามนะคะ เราสามารถคิดอะไรเพลินๆได้ แล้วก็นั่งเล่นมือถือแล้วก็ชมวิวไปด้วยได้ค่ะ สิ่งที่ไม่ควรทำเลยก็คือ ไม่ควรเอางานมาทำนะคะ <laughs> ณ ขณะนี้เราก็พักผ่อนไปค่ะ ในช่วงเวลาที่เราควรที่จะพักผ่อน นี่แหละค่ะ วิวที่เรารู้สึกว่าคุ้มค่ามากๆเลย ที่จะขึ้นมาดูวิวบนผาฮี้นี่นะคะ ทิวเขาที่สวยงามแล้วก็มีอากาศเย็นสบายนะคะ เวลานี้สายๆนะคะ ถึงแม้จะไม่มีหมอกแต่ก็สวยงามนะคะ หลังจากที่ดูวิวได้สักพักก็มาดูเมล็ดกาแฟนะคะ ว่าเราจะเลือกแบบไหนไป เพราะว่าเรามีเครื่องชงกาแฟโดยเฉพาะ ที่นี่นะคะเขาส่วนใหญ่เขาจะขายแบบเป็นเมล็ดไปเลยนะคะ เราก็เลือกได้เลยตามชอบค่ะ อยากได้คั่วเข้มๆหรือคั่วกลางคั่วอ่อน อันนี้แล้วแต่เราเลย ก็ซื้อกลับไปฝากพ่อแม่พี่น้องได้เลยค่ะ เดินออกมานะคะ ก็จะเจอชิงช้านะคะ หวาดเสียวน่าดูเหมือนกันนะ แต่ว่าสำหรับในคนพื้นที่เด็กๆก็มาเล่นกันตามประสาเด็กซนนะคะ ขออนุญาตจบการรีวิวกาแฟผาฮี้ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ฝ้ายด้วยนะคะ
สั่นหมดแล้วเนี่ยกินแต่